วัคซีนที่จำเป็นสำหรับหญิงตั้งครรภ์มีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ตัวแรกได้แก่วัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักนะคะ วัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักเนี่ยแนะนำให้ฉีดทั้งหมด สาม เข็มสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนตัวนี้มาก่อนนะคะ โดยจะฉีดทั้งหมด สาม เข็ม เข็มแรก ครั้งแรกที่ไปฝากครรภ์นะคะ เข็มที่สองเนี่ยหนึ่งเดือนหลังจากฉีดเข็มแรก และเข็มสุดท้ายก็คือ หก เดือนหลังจากฉีดเข็มแรก ถ้าหญิงตั้งครรภ์ที่เคยฉีดมาแล้วครบ สาม เข็ม โดยเข็มสุดท้ายเนี่ยน้อยกว่า สิบ ปี ไม่จำเป็นต้องฉีดใหม่ตอนที่ตั้งครรภ์ แต่ว่าถ้าเข็มสุดท้ายเกิน สิบ ปีเนี่ยแนะนำให้กระตุ้นแค่เข็มเดียวในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนวัคซีนตัวที่สองเนี่ยได้แก่วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนไข้หวัดใหญ่แนะนำให้ฉีดตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ เข็มเดียวตลอดการตั้งครรภ์ค่ะ วัคซีนตัวที่สามได้แก่วัคซีนป้องกันโรคไอกรนนะคะ แนะนำให้ฉีดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ถึง สามสิบหก สัปดาห์ โดยวัคซีนตัวเนี้ยสามารถส่งภูมิคุ้มกันไปถึงทารกในครรภ์ได้ด้วยนะคะ วัคซีนตัวสุดท้ายได้แก่วัคซีนป้องกันโรคโควิดนะคะ โดยแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้ยังมีวัคซีนที่แนะนำให้ฉีดในคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นคนที่เป็น เอช ไอ วี หรือคุณแม่ที่เคยมีประวัติตัดม้าม หรือคุณแม่ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ก็จะเป็นวัคซีนตัว Pneumococcal วัคซีน หรือแม้กระทั่งวัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ เอ วัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ส่วนคุณแม่ที่โดนหมากัดหรือแมวกัดนะคะ ก็สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ โดยไม่ได้มีผลเสียต่อร่างกายในขณะตั้งครรภ์นะคะ